เบื่อเปล่าการโดนโกงในการซื้อรหัสเกม ROV ปัญหานี้จะหมดไปเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดมี ดีให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทต้นไปเครดิตดียอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นลิงก์เพจใต้คลิป
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Paine กันเองนะฮะ บอกเลยนะครับว่า Paine เนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะ ล้วงค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะฮะและในแข่งก็เล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะฮะว่าจะเป็นจังดงจังใดและจังหวะนี้เราบินมาแล้วครับโอ้โห ปัก <laughs> โอ้โหสัตว์บินมา ป้าบป้าบ stamina หมดฮะ Energy ก็ได้หรืออะไรก็ได้ต้องใช้สองก่อนนะเฮ้ยเลสฮัลโหลเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโจ๊กโจ๊กคิงหลบซิกแซกฝั่งเขาเป็น carry สองนะฮะเราต้องใช้ โอ้โหมันไม่ให้เราเคลียร์ฮะอุ้ย double kill เลยเหรอ มันไม่ให้เราเคลียร์ครับผมไม่เป็นไรนะฮะ skill หนึ่งคู่ดาวเหรอจัดไปฮะ เป็นไรฮะได้เคลียร์ดีฮะแต่เคลียร์ช้าหน่อย เราจะขึ้นไปเอามังกรเล็กก็ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรา รอเอา buff blue ก่อนเรามีคงมีของเราฟาดตายอยู่แล้วละ บอกเลยจากการซิมันได้เนี่ย อะไรวะน่ะ ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไร โอ้โหเกือบตายทำอะไรเกือบตายนี่ไง <laughs> ทำอะไรเกือบตายนี่ไงครับโอ้โหจริงๆเลยนะ ตีก่อน ปาก เขาสไลด์ได้สไลด์ได้ แหมเอ้ยเอาอ่ะ ปาก บอกแล้วมาแก๊งเลนดาร์กมั่ง โอเคครับออกครับ เนี่ยเป็นไงล่ะ ก็ไม่ได้เท่าลงเท่าไหร่อะครับน้องๆก็แค่มาแก๊งทีเดียวก็ได้แล้วครับน้องๆ <laughs> ฮึบ เฮ้ยปากปาก โอ้ยเกือบโดนไปแล้วฟาดสองทีแล้วก็ออกครับ ออกแล้วครับออกแล้วออกครับออกออก <laughs> ไม่ไหว ฟาร์มแล้วไม่ไหวแล้วมากันเยอะเกิน มากันเยอะไปนะฮะบางที่ไม่ไหวนะอย่างนี้ออเรียเบสซิ่งป่ะวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว วู้ ไปแล้วโอ้โหถอยนะ เราไปเติมเลือดก่อนไม่มีเลือด <laughs> เราลืมไปนะฮะ Paine มันต้องใช้ rune เขาเรียกว่า rune อะไรวะ rune ดูดเลือดมาหน่อยหน่อยนึงนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเราเลือดไม่พอเล่นไม่ได้เพื่อนถ้าไม่ใส่ rune ดูดเลือดอะ เราเราต้องออก Rare Blessing ไง นี่เราต้องออก item ชิ้นนี้นะซึ่งมันแบบ มันจะไม่แรงไงประเด็น เออเราจะแบบ ตีไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยตีไม่ค่อยแรง เอา rune มาผิดด้วยนะฮะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม ปังปังอุ้ย โอ้ยโดดไปอย่างดีไม่เป็นไรฮะมาทำให้เขากลัวแล้วเราก็กลับไปฟาร์มต่อ Paine เราสองศูนย์แล้วฟินิกเขารวยจัด เฮ้ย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  เฮ้ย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 ทิ้งกลาง ทิ้งกลางเฮ้ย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 เรียบร้อย ด้านล่างเรายังไม่ได้ฟาร์มเลยฮะเราต้องฟาร์มก่อนนะ ulti ฟาร์มแม่งเลยไม่ไหวละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ปัก เรียบร้อย เฮ้ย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 ยอนแม่นจัด ยอนแม่นจัดฮะยอนแม่นจัดโอ้โห ยอด ตีบ้างครับตีตีเก็บ skill หนึ่งไว้เอาไว้ออก ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมแล้วเราเคลียร์กลางโอ้โหด้านล่างเล่นกันอีกแล้ว ต้องลงล่างแล้วแหละเรา เราต้องลงล่างแบบจริงๆจังๆแล้ว นี่แหละตรงนี้เลย ปัก ปักปักเฮ้ยเฮ้ยออกออกตายฮะ โอ้เมื่อกี้เรา โดนป้อมตีไปเจ็ดพันนะ <laughs> ถอยเร็วเพื่อน เออถอยเร็วต้องออกเรียเบสซิ่งกันเนี่ยไม่งั้นไม่ไหวเฮ้ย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  ตีเฮ้ย ตีอ่ะ กี่ซิปมัน stun แล้วอ่ะ เราจะออกเรียเบสซิ่งก่อนดีกว่านะฮะเพื่อเอามา อันนี้เฮ้ยฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน โอ้โห สลิมรวยมากฮะ เมื่อกี้ถ้าซิปไม่โอ้โหลอยเรานะ เฮ้ยเรียเบสซิ่งไม่ได้แล้วต้องนี่ เจาะเวทฮะ ไม่งั้นเราจะตีไม่เข้าเขาเริ่มออกทอยกันแล้ว เขาเริ่มออกทอยกันแล้ว ฟาร์มครับฟาร์มรวดเร็ว ฟาร์มรวดเร็วครับฟาร์มรวดเร็วโอเค บับบูเราเท่าไหร่บับบูเราเท่าไหร่เก้าเวเก้าเวแบบว่าบูนี่ว่าเราต้องล้วงไข่เราล้วงแค่สลิมก็พอแล้ว นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลิกเตอร์จะโดนอีกแล้วเหรอ มุมเดิมอีกแล้วเหรอ มุมเดิมอีกแล้วเหรอ ฟาดไปเลย ฟาดไปอีกทีนึงฟาดไปอีกทีนึงนี่ไงเอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  แอคแท็กเลยแอคแท็กเลยทักดักสเลเยอร์เลย อุ้ยไอลีอะไรเนี่ยมามาโอ้มาให้ข้า เราต้องไปเติมเลือดนี่ไงเราไม่มีเรียเบสซิ่งนะเราต้องมาเติมเลือดเนี่ยเราออกนี้ก่อนดีกว่าเนาะเวียดนามพาย เอาคองเอาคองเอาคอง ผมตีคองไม่ไหวเนี่ยไม่มีดูดเลือด ถอยเร็วถอยเร็ว โอ้เรียบร้อย เราคองไม่ได้เนี่ยเราตีคนเดียวไม่ไหวไม่ไหว ป้อมมันสังคำมาก <laughs> อะไรวะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว เอามัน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  เรียบร้อยตายครับ <laughs> ปากเดียวเท่านั้น ปากเดียวเท่านั้น เฮ้ยล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ถึงถ้าล็อกถึงนี่ตายอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอรีเหรอไอรีเหรอ ไปครับไปครับไล่ครับไล่ไล่ครับไล่ ต้องเอาเรียเบสซิ่งเลยนะเนี่ย ต้องเอาเรียเบสซิ่งเลย อุ้ยยิงโดนด้วยแสดงว่ามีคนอยู่ตรงนั้น อุ้ยหูเจ็บมะน่ะ เจ็บมะน่ะ <laughs> เจ็บนะน่า มา มาสิมาลูโน่แล้วโฮมแล้วด้วย โอ้โหดูดิ ปากปาก โดนตันอีกเหรอกู เข้าดีไหมวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ฝั่งเราตายซองถอยเร็ว ปาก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  หมด หมด หมดครับ มันหมดโดนเราสวนไง come back come back come back ปาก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  เฮ้ยเขาไม่กลับกัน ไอ้นี่จะเกิด ถอยเร็ว ถอยเร็วถอยยังไงต่อพุ่งเข้าไปทะยานเข้าไปเลยนะอ๋อได้ กลับ <laughs> ล่อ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 ซื้อก่อน <laughs> ล่อซื้อล่อซื้อล่อซื้อ เฮ้ยเขาเคลียร์เหรอเขาเคลียร์เหรอ <laughs> ล่อล่อล่ออุ๊ย ล่อล่อเดี๋ยวจะทะยานเข้าไปอย่ารอลิกเตอร์ก่อนให้มังกรตีบ้าน <laughs> ล่อล่อล่อ ปากปากนี่ไงเอามังกรไปเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ปากปากปากเอ้ยเอ้ยรอดอยู่โอ้ยไอลีเอาว่ะท่านผู้ชมจากที่เราตายไปนะฮะตอนนี้เราได้สามทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราไปเอานี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลยถอยเร็วถอยเร็วเขาเหลือสามคนเขาเหลือสามคน รอก็เกิดมารอก็เกิดมา ฝากเข้าไปฝากเข้าไปฝากเข้าไป เราขอตัวนี้แล้วเราจะเข้าไปบู๊เอง แต่เมื่อกี้เราเกือบรอดแล้วถ้าไอลีนไม่มากระจ้วกหน้าเรานะ จริงๆใครเอาไปก็ชนะนะจริงๆ เฮ้ยเราขอได้ปะเราขอได้ปะเพื่อน นะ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  ถือว่าให้เราเถอะนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอะไรครับเนี่ย เราเราเอา dark จบบ้านเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย ขอเร็ว ถอยก่อน ฝั่งนู้นไม่มีอะไรจะเสียนะมันเข้าสุดเลยนะ มามามารวมแล้วรวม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 ปากปาก เดี๋ยวเราเอาคองกันเลยดีกว่าเราเพื่อน เออเอาคองกันดีกว่าเอาคองกันดีกว่าทำไมเกมนี้มันดูยืดเยื้อวะ <laughs> ไปครับ พลังแห่ง Paine กดแล้วนะ รีนะโอเคเอ้ย เฮ้ยโหคุ้มเลย น้ำนั้นหนึ่ง มารวมรวม เราไปเคลียร์ซ้ายก่อนเคลียร์ซ้ายก่อน ปล่อยนี่เลยครับ เดี๋ยวทะยานเข้าไปนะ แอคแท็กตึงตึงตึมตึมแช่แข็งนิ่งๆ <laughs> ตีโอ้จบบ้านแล้วครับผมนี่ครับพลังแห่ง Paine อ้าวทำไมเราอันดับสองวะแสดงว่ามีคนเก่งกับเรามาหลอดว่ะเอาเรื่องไม่ธรรมดาครับเราเน้นลีลาไปนิดนึงโอ้โหสองหนึ่งสิบห้าแล้วเราเท่าไหร่สิบสี่สามสี่โอ้โหสุดยอดแห่งการแบกอุ้ยแต่ว่าแรด แรด damage เยอะมากของเราจะออกไปแนว last shot last shot นะเขาเรียกว่าเก็บงานเก็บงานโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย